ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่กับ โน้ตภัทรพงศ์ยุพดีครับทีมชาติไทยชุดปัจจุบันเป็นยังไงครับความรู้สึกมา เล่นตะกร้องานงิ้วเมืองพลปีนี้ครับ
ครับก็โอ้มันหายไปนานครับห่างหายจากบรรยากาศนี้ไปนานครับ
ครับ ครับผม
ก็เลยโอ้พอกลับคืนมามันได้รำลึกถึงตอนที่ตัวเองกำลังขึ้น ตอนที่ตัวเองเป็นเด็ก
ครับ
แล้วเห็นพี่ๆทีมชาติ ที่เล่นเก่งๆได้มาโชว์ได้มา
หมดเวลานอกครับประจำที่
มันเหมือนตอนนี้เราได้มาทำหน้าที่ตรงนั้นแทนพี่ๆแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
มาเป็นตัวอย่างมาเป็นแบบอย่างให้เด็กๆน้องๆได้เล่นได้ดูครับครับผมเป็นต้นแบบ
ต่อ
แล้วก็คิดว่าน้องๆก็จะเก่งกว่าพี่ๆต่อๆไปครับ
15-6
ครับ
ครับผม
ครับโน้ตภัทรพงศ์ยุพดีครับ
ครับ
โน้ตตีนตะขอครับฉายาโน้ตตีนตะขอคนนี้ครับคนนี้ก็ดำวรพงษ์จอดพิมายอดีต
ชอช่างโบได้แต้ม
จอมตีลังกาฟาดทีมชาติไทยแชมป์ซีเกมเอเชียนเกมหลายสมัย
ครับผม
ครับผมดำ
ชาวอำเภอพล
อำเภอบนจังหวัดขอนแก่นนะ
ครับผม แก่น
อันนี้ก็อาร์ตทีม
โค้ชทบ
15-7
โค้ชทีมชาติทบ
ครับทบครับทบครับ
ครับผมแล้วก็เป็นโค้ชของทีมชาติลาวด้วยไหม
ครับมีโอกาสได้ไป
ครับ ครับผมขอบคุณ
ครับ
นี่มีแต่คนดังทั้งนั้นครับขอบคุณโน้ตภัทรพงษ์และ
ชอช่างโบได้แต้ม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดำ วรพงษ์จอดพิมายและโค้ชอาร์ตนะครับครับผมงานงิ้วเมืองพลครับผมสนุกสนานครับผม